เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็ จริงๆทำคลิปนี้ไม่ใช่มีอะไรหรอกครับ ผมก็ซื้อ ลิขสิทธิ์ของโปรแกรมมาไว้ 1 เดือนนะฮะ ซื้อแล้วเอาไว้ทำ วิดีโองานแต่งอย่างเดียวมันก็ดูจะกระไรอยู่นะฮะ ก็เลยคิดว่าเอามาทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์หรือว่าความบันเทิงเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยดีกว่านะฮะ ก็วันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ เนื่องจากเมื่อวานนะครับมีเตาอบใหม่มาถึงบ้านนะฮะ แล้วก็อยากจะเอามาลอง review ดูนะครับ แต่ว่า ก็จะ review ธรรมดามันก็ดูกะไรอยู่นะฮะ ก็เลย คิดซะว่า review อะไรให้มันไม่เหมือนชาวบ้านดีกว่านะครับผมพอดีได้วัตถุดิบมาชิ้นหนึ่งนะฮะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าตือคาโคนะครับ โดยเฉพาะเป็น ตือคาโคที่ผมชอบมากนะฮะ เป็นตือคาโคช้างม้อยนะครับผม ตือคาโคคืออะไร ตือคาโคคือ มันเป็นแป้ง
มันคือแป้ง
นะฮะ แล้วก็ผสมกับเผือกนะครับ เผือกคือเผือกนะครับ ตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอามาผสมกันนะครับ แล้วก็เอามาทอดในน้ำมันร้อนๆนะฮะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ คนขายก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็อร่อยนะครับ ถ้ากินจากเตาใหม่ๆก็โคตรอร่อยเลย ทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเรา ซื้อมาไว้แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างผมก็คือทิ้งไว้นานเกินนะครับ คือทำมัวแต่ทำธุระลืมไปหมดทุกอย่างเลยนะครับว่า จะทำอะไรบ้างนะฮะ สุดท้ายไม่รู้อีกทีก็ ตือโคเย็นหมดแล้วนะครับ เราก็จะนำมาฟื้นคืนชีพด้วยอุปกรณ์ใหม่ของผมกันนะครับ เดี๋ยวขอเชิญท่านไปพบและไปชมกันเลยนะครับผม โอเคครับ นอกจากเสียง ถุงกอบแก๊บแล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมอัดได้กากมากนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดทับไปแทนแล้วกันนะครับ นี่คือตู้ Mijia นะครับผม Steam oven นะฮะ ที่เขาบอกว่ามีคุณสมบัติคล้ายๆกับเครื่องเตาอบบามูด้านะครับ ที่อบขนมปังได้อร่อยที่สุดในโลกนะครับ และนี่นะครับ สิ่งที่กำลังหลุดเฟรมต่อไปนี้นะครับ ก็คือตือคาโคที่เย็นชืดนะครับผม ซึ่งไม่อร่อยแล้วนะฮะ จะทำให้อร่อยอีกครั้งก็ต้องเอามาทอดใหม่ แต่ซึ่งบ้านจะมาทอดตอนเที่ยงคืนก็ไม่ใช่กันไรนะฮะ ก็เลยเอามาให้ดูนะครับผมว่าตอนนี้มันเย็นจืดชืดหมดแล้ว แล้วเราจะมาชุบชีวิตตือคาโคมันด้วยตู้ Mijia ตัวนี้นะครับผม ซึ่งรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาติดตามและรับชมกันดูนะครับ
เรามาดูการ review กันนะครับ เราจะตั้งเป็น แมนนวลนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ปกติเนี่ย น่าจะไม่ได้แดกอะไรเลยนะครับ เราจะเป็น โหมดนี้นะครับ 200 องศาทอดร้อนๆแล้วก็เตือนคนต้องทอดร้อนๆนะครับ ส่วนเวลาก็ ผมขอสัก3 นาที 4 นาทีแล้วกัน ปึ๊บ4 นาทีนะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละชิ้นนะครับ และต้อง ปิดประตูไว้อย่างสวยงามแล้วอย่าลืมนะครับ ต้องใส่ น้ำด้วยนะครับ ชิบหาย นะ ใส่น้ำให้ได้5 มิลลิลิตรนะครับก็คือเต็มฝานั่นแหละ แล้วก็เทใส่เลย ปิดแล้วก็กด ลุ้นกันว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ เรามาลุ้นกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ก็ไม่ได้ไหม้นะครับ ดูดีอยู่นะ เกรียม น้ำมันเยิ้มเต็มถาดเลย นะ ฉ่ำๆเลยครับ เฮ้ยเอาตรงดูดีกว่าที่กูคาด ส่วนรสชาติ ถือว่าให้ผ่านอยู่ นะ
นะครับก็โดยรวมนะครับผมยังถือว่า Mijia สามารถ ทำโจทย์ตือคาโคได้นะครับ ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจนะครับก็คือสอบผ่านนะฮะรสชาติก็ยังโอเคดีอยู่นะครับผมไม่ได้ถึงกับว่าเฮ้ย กรอบแห้งไปเลยเหมือนเอาไปทอดมาใหม่อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมก็สำหรับผมยังถือว่า เอาตัวรอดได้นะครับสำหรับโจทย์ตือคาโคสำหรับ Mijia smart oven ตัวนี้นะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงตัวเครื่องหน่อยนะครับก็ออกแบบมาค่อนข้างน่ารักนะครับถ้าถามผมนะฮะสีขาวสวยเนียนกริบนะครับฟังก์ชันใช้งานง่ายนะครับไม่เข้าใจอะไรก็เปิด YouTube หานิดหน่อยเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นเข้าไทยอย่างเป็นทางการเนาะก็ยังอยู่ที่จีนอยู่นะครับผมก็ยังไงก็ตามนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ตือคาโคนะครับถ้าเกิดสนใจตือคาโคก็ตือคาโคช้างม้อยนะครับค่อนข้างอร่อยนะครับ เป็นแป้ง
มันคือแป้ง
นะครับผสมกับเผือกนะครับผมข้างนอกกรอบกรอบเกลียวข้างในนุ่มนิ่มนะครับผมและส่วนตัว Mijia smart oven นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เป็น pre-order นะครับที่ Lazada ก็มีนะครับผมไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับและโจทย์คราวหน้าจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ